ฉากหนึ่ง action
สวยพี่สวย
<laughs> สวัสดีสิ
สวัสดีครับ พบกับ channel KAMSING Family
วันนี้เรามาเดินไหนคะ
นี่นี่นี่
วิบอสเคสไอโฟน
เรามา เรามาเดินที่ตลาดมะลิครับ
ตลาดมะลิต้องบอกก่อนว่าเขาย้ายฝั่งใช่ไหมน้องภู
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยน้องภูยืนตรงกลางนี้แล้วน้องภูฝั่งนู้นคือ ชี้ด้วย
สนาม
ชี้ด้วยตรงไหนคือสนาม ตรงนี้นะคะ
สนามซ้อม
สนามซ้อมเขาย้ายฝั่งมา
ตรงนู้นก็เป็นตลาดมะลิอันเก่านะครับ แต่ย้ายมานี่
ตลาดมะลิอันเก่าก็อยู่ตรงนู้น
ย้ายให้มันมาใกล้ขึ้น
เออ ให้มันใกล้สนามซ้อมขึ้น ไปค่ะ รีวิวตลาดมะลิโฉมใหม่
โฉมใหม่แชร์เล่ากว่าเดิมสวยพี่สวย
ไป นี่ เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อะครับสองอัน อันละสิบบาทค่ะ อันละสิบก็ยี่สิบ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือขนมไงถามได้
นี่ เสื้อบอลโลกำลังมา
ว่าว่าซื้อบุดีกว่า
บุคืออะไรอ่ะ
ตัดออกตัดออก
บุรีรัมย์อะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาดิ
เราก็ไม่มีกระเป๋านะฮะเราก็ต้องหาที่เก็บนะฮะ
อี
แล้วใครจะกินต่อจากบัวก็กินได้นะ
เข้าเหรอ น่า
อีกเม็ดหนึ่งก็ยังได้
อ๋อ
หนึ่งก็ยังได้เสียของไปแล้ว
ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปกินข้าวแล้ว เดินมาแล้ว สรุปได้อะไรได้ขนมโบราณ ไปไปกินข้าวกันเถอะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะคะ
ร้านหนวดลุงนะฮะ
ลุงหนวด
อ่าฮะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ที่ปีโป้ชอบมากินนะฮะ
ดู
ที่ปีโป้ที่อยู่ในเซเว่นนะ
เอาดีๆ
ปีโป้ซิโร่ฉัดเงินนะ
ฉัตรทอง
ฉัดทองก็ได้
ว้ายรู้ได้ไงว่าเขาเคยมากิน เขาเคยบอกเหรอ
ที่ เอ็ม ที ยู ที ดี ที วี
สัมภาษณ์ดูให้ นี่ก๋วยเตี๋ยวของเบสเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวที่ดังที่สุดในตลาดลิมานะฮะ
มะลิ
นั่นแหละรายการฟุตบอลเนี่ยจะกลายเป็นรายการกินแล้ว
อะไรรายการฟุตบอลอะไร
เพราะกินตลอด เออเออเออ
อะไรใครรายการฟุตบอล
ก็พวกเราไงก็บอกเป็นนักบอล
อะไรนี่มันรายการ KAMSING Family มันรายการครอบครัว
ไม่ใช่ครอบครัวคำสิงก็แปลว่านามสกุล Family ก็แปลว่า Family Mart อะร้านขายของอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Family แปลว่าครอบครัว มันใช้ยากขนาดเลยอะตะเกียบอะเอาคีบเส้นไม่ได้ เอาเอา ทำไมหน้าเนียนจังเบสไม่เคยเป็นสิวหรอคะนี่ไงเป็นแล้วเนี่ย บอกอย่างนี้ได้ไง นี่นะคะ
ตลาดเก่ากลายเป็นตลาดใหม่ไปแล้ว
ไม่ใช่ตลาดเก่าเหมือนเป็นที่จอดรถปะ หรือเขาจะสร้างเป็นอะไรเนี่ยแหละเนี่ยคือตลาดเก่าเห็นปะ
เป็นตลาดของเจ้านายโบ๊ทเองครับ
ตรงเนี้ยคือตลาดใหม่ คือมันเป็นตลาดมะลิอะนะคะแต่แค่มันเปลี่ยนฝั่งเฉยๆทุกคนเบสจะเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์หน้าเบสเปิดเทอมแล้วนะ ซึ่งเบสจะไม่ ก็คือจะมาถ่ายโบสได้อยู่แต่ว่าอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะเพราะว่าต้องไปเรียน
ถ้าเกิดถึงหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่นะโบ๊ทจะใส่ไดโนเสาร์วิ่งเล่นตรงตลาดมะลิ
น่า โอเคตามนี้
กองแสงอยากได้อันเนี้ย
ก็ซื้อสิภูตังตัวเองก็มี ทำเป็นคิดเยอะไปได้
พ่อเคยสอนมาว่าอย่าคิดเยอะคิดเยอะแล้วปวดหัว
อ่ะอ่ะ ถือเองแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองซื้อ
ถือเองแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองซื้อ
อืมขอบคุณ
ไป
ไม่ลำโพงจ้า
ธรรมดาสองร้อยห้าสิบ อ่าเสียงดีด้วย
เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้เลยนะเอาสีชมพูอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาสีนั้นแหละครับผม
เอา
ให้คุณยายใส่ให้นะ
นี่ครับ
มือมือสิลูก
ได้ทั้งแว่น นาฬิกาทั้งลำโพง
ครบทุกชุด ไปเดินดูเวลาเลยครับน่ารักมากเลยหูรูปหล่อด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไหนยิ้มแป้นเขาชมว่าหล่อยิ้มแป้น
แน่นอน
นี่ทุกคนเขาจะขายอะไรอ่ะ
จ้ะ ก็จะขาย เอส ซี จี เมืองทองเสื้อนะครับก็มาเชียร์ทีมนี้กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่เจก็กลับมาแล้ว
เหรอ
กลับมา
ตอนนี้เรามาอยู่อีกร้านหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่กอฟเคยดูช่อง KAMSING Family ปะ
เคยเห็นแต่ไม่ดูนะครับ
ดูสิ สี่แสนแล้วเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดา
พี่ตังบอกเรียกคนมาปั้นมา
มาคาเดมี่พี่ตัง
เรียกคนมาปั๊ม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ถึงร้านนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จะใกล้จะใกล้
มาเมื่อกี้ โรตีคนจริงอีกแล้วคนจริงอีกแล้วใช้มือ คนแมนอีกแล้วคนจริงไม่
เห็นไหมกินแล้วก็เคี้ยวเหมือนน้ำผึ้งนี่แหละ
กินแป๊บจ้า
น้องพี่ให้ตังค์เลยนะ พี่อยู่สโมสรเมืองทอง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้พี่ดูหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่อัดคลิป
เอาเลยน้อง
ดัดเลยดัดเลย
พี่เล่น อาร์ วี อยู่ สวย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย
รู้จักพี่โบ๊ทไหม รู้จักป่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย พอแล้วเดี๋ยวน้องเหนื่อย โอเคโอเคโอเค ผ่านครับ ขอบคุณครับชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
น้องโฟมครับ
น้องโฟมน้องโฟมนะคะอยู่ตลาดมะลิ น้องโฟมใช่ไหมคะ
ครับผมขอให้พูด
เมื่อกี้ลืมถามเลยน้องอายุเท่าไหร่นะ
หกขวบ
น้องอายุหกขวบ โอเคค่ะเดี๋ยวเอาไว้ลงคลิป ขอบคุณค่ะ นี่บ๊ายบาย
นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
วันนี้ได้อะไร
แค่คุณกดตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งนะ
เอาไหนเอาใหม่ดิ
กดตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ แต่มันไม่มีขึ้นหรอก
เพราะเราเป็นเจ้าของช่องไง
ใช่แต่คนอื่นอาจจะมีขึ้นนะกดที่ปุ่มแดงๆแล้วกดปุ่มแดงมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาลอง อ่าถ้าเกิดไม่เชื่อลองไปกดดูเลย
เออเนาะ
เออ
เออเนาะเนาะ
แล้วจากกระดิ่งสีเทาอ่ะมันจะมีขีดข้างๆกระดิ่งด้วย
เออเนาะต้องไปกดดูเนาะ
ใช่
โอเคบ๊ายบาย
ไม่เชื่อต้องกดดู
บ๊ายบาย
และและเออก็เลิกก็ให้มันเป็นสีเทาตลอดห้ามให้มันเป็นสีแดง
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ